ามาร้องแลเพื่อเผยแผ่ผลงานท่านพ่อเขียนด้วยคุณงามความดีท่านภาคีท่านพ่อเขียนเทพเจ้า นันทบุรี I'm <laughs> going i oh.